ครับ
ธาตุของนิ้วก้อยของพระพุทธเจ้า
ครับ
จากศรีลังกา
ครับ
เคยอัญเชิญมาบูชาที่บ้านเรา
ครับ
เราต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่
ครับ
นะแค่นิ้วก้อยนิดเดียวเท่านั้นนะ
ครับ
แล้วจะเอาพระธาตุที่ไหนมาใส่ไปในองค์สมเด็จ
ครับ
นี่คือ ถ้าพูดไปแล้ว
เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับเบียร์เดี๋ยวครับ
ถ้าด่าได้ไม่สุภาพก็จะด่าให้ว่ามันควายชัดๆตอแหลนะครับ
ครับ
เราจะดูนะครับ นี่คือหินน้ำไหลทั้งหมดที่อยู่ในนี้คือเขาเรียกหินน้ำไหล
ครับ
อยู่ในลำธารที่ น้ำใสสะอาดร่มเย็น
ครับ
แล้วโดยเฉพาะหินน้ำไหลนี้ มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว
ครับ
สมเด็จท่านก็เลยไปเอามานะครับ นี่ไงฮะหินน้ำไหลก็คือใสๆนี่นะ
ครับ
มองก็อย่างที่ว่าคล้ายๆกระดูกก็ได้อะไรได้นะแต่มัวๆใสๆอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งจริงๆเขาเรียกหินน้ำไหลแล้วก็